สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตนะครับในส่วนของแอปทำเงิน True Money Wallet นะครับถอนเงินไปล่าสุดนะครับจำนวน ห้าร้อย บาทนะครับผมอันนี้คือยอดถอนไปล่าสุดนะครับแล้วก็ได้รับเงินเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับใครสนใจในการทำเงินดูได้ในคลิปนี้เลยสำหรับตรงนี้เนี่ยก็คือยอดเงินที่ได้รับมาล่าสุดนะครับจำนวน ห้าร้อย บาทจากแอปที่ทำการถอนไปนะครับยอดล่าสุดตามยอดนี้เลยนะถอนเงินไปไม่นานนะครับถอนปุ๊บเงินก็เข้าทันทีนะครับรับล่าสุดนะครับในวันที่ สิบสอง เดือนธันวาคมนั่นเองนะครับใครสนใจในการทำเงินดูได้ในคลิปนี้เลยก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับวันนี้ก็มาอัปเดตนะครับในส่วนของแอปทำเงิน True Money Wallet จำนวน ห้าร้อย บาทที่ได้รับเงินมาล่าสุดเลยนะแอปนี้ก็ยังทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมนะครับการจ่ายเงินเนี่ยก็ยังจ่ายเร็วเหมือนเดิมนะใครที่ยังมีแอปอยู่เนี่ยก็ยังเล่นทำเงินได้เหมือนเดิมเลยสำหรับใครที่ยังไม่เคยดาวน์โหลดเลยเนี่ยก็มาดูวิธีการดาวน์โหลดกันก่อนเลยนะครับสำหรับการดาวน์โหลดแอปนะครับผมก็จะดาวน์โหลดได้แค่บนมือถือ Android เท่านั้นนะใครที่เคยดาวน์โหลดไปแล้วเนี่ยก็สามารถเข้าเล่นได้เหมือนเดิมส่วนใครที่ยังไม่เคยดาวน์โหลดก็มาพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดใน Google Play Store ได้เลยถ้าเราไม่อยากดาวน์โหลดแอปผ่านลิงก์ของการเชิญเพื่อนนะก็ค้นหาแล้วก็ติดตั้งได้เลยสำหรับตัวแอปที่ใช้ในการทำเงิน True Money Wallet นะครับก็เป็นแอปนี้เลยนะครับมีชื่อว่า Tap Coin เนาะแอปเนี่ยก็เปิดมานานแล้วนะครับการใช้งานเนี่ยก็ยังทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมนะครับผมก็ยังถอนเงินจากแอปนี้เรื่อยๆนะครับใครที่ยังเล่นอยู่ก็ถอนเงินได้เหมือนเดิมนะส่วนใครที่ยังไม่เคยดาวน์โหลดเลยก็พิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามในคลิปได้นะจะมีรูปมีชื่อขึ้นไว้ให้สามารถค้นหาติดตั้งลงในเครื่องได้เลยวิธีการสมัครก็ไม่ยากนะครับดูตามคลิปด้านล่างได้นะมีวิธีการสมัครแนบไว้ให้หรือว่าจะเปิดแล้วก็สมัครได้เลยนะครับเป็นช่องทางอีเมลหรือว่า Google นะครับสมัครได้เลยนะพอเราทำการสมัครเสร็จเรียบร้อยนะครับในส่วนของเมนูนะครับจะมีทั้งหมด สี่ เมนูด้านล่างนะครับมีหน้าแรกมินิเกมและก็กิจกรรมรวมไปถึงฉันนะครับแอปนี้เนี่ยเล่นง่ายๆเลยนะครับเป็นการหารายได้จากการเล่นเกมและก็การทำภารกิจต่างๆนะครับคะแนนที่เราจะได้รับนะครับจะอยู่ที่ด้านบนตรงนี้นะคะแนนเนี่ยรวมทั้งหมดนะครับจะเป็นเงินบาทให้เราดูเลยว่ามันเป็นเงินเท่ากับกี่บาทนะครับจากคะแนนที่เรามีเนาะแล้วเราก็สามารถกดถอนเงินตรงด้านขวาบนตรงนี้ได้เลยนะเมื่อเรามียอดเงินครบตามจำนวนขั้นต่ำที่เขากำหนดไว้แล้วนะครับในส่วนของเมนูนะครับตรงหน้าแรกตรงนี้เนี่ยในหน้าแรกตรงนี้นะเมนูที่หนึ่งจะมีเมนูอยู่ที่ด้านบน ห้า เมนู อันที่หนึ่งเลยเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการเล่นหมุนวงล้อนำโชคในการรับในส่วนของคะแนนเหรียญทองนะครับสามารถกดจับรางวัลฟรีได้ทั้งหมด สิบห้า ครั้งนะแล้วก็กดจับรางวัลฟรีตรงนี้ได้เลยนะครับในการรับคะแนนเนาะนะครับกดรับทันทีได้เลยประมาณนี้ลองเล่นดูนะตัวที่สองจะเป็นเกมสุดฮอตนะครับอันนี้ก็ยังไม่มีตัวเกมเข้ามาให้เราเลือกดาวน์โหลดในการทำภารกิจนะครับต่อไปจะเป็นการดูวิดีโอโฆษณานะครับอันนี้เลยอันที่สามการดูวิดีโอ รับรายได้ ห้าสิบ เหรียญทองเนาะและก็โค้ดอั่งเปานะครับตอนนี้ก็ยังไม่มีโค้ดมาแจกนะครับน่าจะไม่มีมาแจกแล้วเนาะสำหรับตัวโค้ดอั่งเปาเนี่ยจะเป็นการรับโค้ดจากแอดมินเท่านั้นนะเราไม่สามารถทำโค้ดอั่งเปาเองได้นะครับต่อไปการเชิญเพื่อนนะครับการเชิญเพื่อนเนี่ยทุกคนก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับกดเชิญทันทีแล้วก็แชร์ไปยังช่องทางออนไลน์ต่างๆได้หมดทุกช่องทางเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Messenger ไลน์ หรือว่าคัดลอกลิงก์เอาไปทำเป็นคลิปลงในส่วนของ YouTube TikTok Twitter หรือว่าแฟนเพจนะครับสามารถลงได้หมดเลยนะครับอยู่ที่เราเองว่าเราจะทำอย่างไรในการแนะนำเชิญเพื่อนเนาะกฎกติกานะครับในส่วนของการเชิญเพื่อนเนี่ยเขาก็จะมีบอกให้เราดูตรงนี้แล้วก็เข้ามาดูรายละเอียดในส่วนของการแนะนำเชิญเพื่อนต่อได้นะว่าเราเนี่ยทำได้ถึงเท่าไหร่นะครับเขามีระดับเลเวลให้เราดูด้วยนะคำเชิญ สามสิบ วันนะครับในช่วง สามสิบ วันเนี่ยเราเชิญเพื่อนไปในระดับเลเวลเท่าไหร่นะก็คือเลเวลสูงสุดที่ผมทำได้เนี่ยอยู่ที่เลเวลสี่จำนวนสองร้อยคนนะครับค่าคอมมิชชั่นที่เขาจะให้เราเนี่ยเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับอยู่ที่ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเราทำได้ถึงเลเวลห้าก็คือหกร้อยคนเนี่ยในระยะเวลา สามสิบ วันเนี่ยเราก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นอยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ของเพื่อนทั้งหมดนะอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมตรงนี้ได้นะครับเขามีรายละเอียดเพิ่มเติมให้เราดูนะตรงนี้เนี่ยเขาก็จะแจ้งเราเลยว่าแนะนำเพื่อนไปทั้งหมดกี่คนนะครับระดับเลเวลเท่าไหร่แล้วก็เงินรางวัลที่เราได้รับจากการเชิญเพื่อนไปทั้งหมดเนี่ยตั้งแต่วันแรกที่เราทำจนถึงวันปัจจุบันเนี่ยเป็นเงินรวมเท่าไหร่นะครับก็ตามนี้เลยนะภารกิจทั้งหมดนะครับก็จะเป็นการดาวน์โหลดเกมติดตั้งลงในเครื่องของเราเพื่อที่จะทำภารกิจในการรับคะแนนเนาะตรงนี้เราก็สามารถเลือกดาวน์โหลดได้นะครับในการดาวน์โหลดเนี่ยก็แนะนำอย่างหนึ่งดูตัวภารกิจก่อนว่าภารกิจเนี่ยมันต้องเสียเงินในการทำหรือเปล่านะครับอย่างเช่นเกมนี้นะครับมีชื่อว่า Car Master นะ สามหมื่นห้าร้อยสิบ คะแนนนะครับพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะมีตรงนี้ให้เราเลือกนะครับในการดาวน์โหลดหรือว่าติดตั้งนะครับกดเริ่มด้านล่างเพื่อรับได้เลยนะและก็เล่นให้ครบตามระยะเวลาที่เขากำหนดก็คือไม่เกิน สามสิบ วันเนาะและก็ทำภารกิจให้สำเร็จนะครับภารกิจเนี่ยก็แนะนำอย่างหนึ่งก็คือให้เราดูก่อนว่ามันต้องเสียเงินในการทำภารกิจหรือเปล่าเพราะว่ามันจะมีบางเกมอย่างเช่นเกมนี้นะเติมเงินครั้งแรกสำเร็จนะครับอันนี้ก็ไม่แนะนำให้เราทำนะถ้าหากว่าเราเติมไปแล้วเนี่ยมันไม่ผ่านภารกิจอันนี้เราจะเสียดายเงินเปล่าๆไปนะให้เราเลือกแอปที่เราพอจะทำได้แล้วกันนะครับถ้าเกมไหนมันแจกเวอร์ๆนะครับมันแจกเยอะๆเนี่ยก็ไม่ต้องเข้าไปทำเนาะเพราะว่ามันจะต้องเสียเงินในการทำนั่นเองต่อไปเป็นเมนูที่สองนะครับก็คือการเล่นเกมมินิเกมก็จะเป็นเกมที่เราไม่ต้องติดตั้งหรือว่าดาวน์โหลดลงในเครื่องของเราเราสามารถเล่นผ่านบนแอป Tap Coin ได้เลยนะครับแล้วก็ติดตั้งเกมอื่นๆเอานะครับเพื่อที่จะรับคะแนนที่เพิ่มขึ้นนะตัวเกมตรงนี้เนี่ยมันได้รับคะแนนไม่เยอะนะครับแต่ว่ามันเล่นได้หลายเกมนะครับแล้วก็ไม่ต้องติดตั้งด้วยต่อไปเมนูที่สามสำหรับกิจกรรมนะครับกิจกรรมเนี่ยก็จะมีการเช็คอินทุกวันเลยนะครับ หนึ่งถึงเจ็ด วันจะได้รับคะแนนเพิ่มเติมการเชิญเพื่อนแล้วก็ภารกิจรายวันอันนี้เราสามารถทำได้นะเล่นมินิเกมห้าครั้งดูวิดีโอโฆษณาสี่ครั้งแล้วก็สำเร็จภารกิจยอดนิยมสองครั้งนะครับภารกิจอื่นๆนะครับผมก็จะเป็นการทำแบบสอบถามพร้อมรับรางวัลหมุนวงล้อนำโชคเชิญเพื่อนโบนัส วี ไอ พี แล้วก็ติดตามแฟนเพจ Facebook นะครับประมาณนี้ต่อมามาดูที่ฉันนะครับในการถอนเงินก็กดตรงคำว่าถอนได้เลยถ้าเราเป็นผู้ใช้งานครั้งแรกนะครับมันจะมีช่องทางการถอนนะครับก็คือหนึ่งบาทสิบบาทและก็ห้าสิบบาทสูงสุดที่หนึ่งร้อยบาทนะครับอันนี้เนี่ยเขาจะจำกัดเวลานะครับอยู่ที่สามวันนะครับในการถอนขั้นต่ำตามยอดนี้นะแต่ถ้าผ่านเวลาสามวันไปแล้วเนี่ยมันก็จะเริ่มต้นที่สองร้อยถึง หนึ่งพัน นะครับในการถอนสองร้อย ห้าร้อย หนึ่งพัน ไม่เชิญเพื่อนนะไม่เชิญเพื่อนก็ถอนเงินได้นะครับขอแค่เรามียอดเงินครบตามจำนวนที่เขากำหนดไว้แค่นั้นเลยก็ถอนเงินได้แล้วนะส่วนการถอนเงินไม่จำกัดจำนวนครั้งต่อวันนะจะถอนกี่ครั้งก็ได้สมมุติว่าเรามียอดเงิน หนึ่งหมื่น บาทเราอยากจะถอน หนึ่งพัน สิบ ครั้งเราก็ถอนได้เลยนะครับภายในหนึ่งวันนะครับอันนี้เราสามารถถอนได้เลยเนาะแต่ถ้าถึงสองร้อยก็แนะนำให้เราถอนเลยไม่ต้องเก็บสะสมไว้เยอะนะครับเผื่อทางแอปเนี่ยมันไม่จ่ายแล้วก็มันปิดไปเนาะเดี๋ยวเราจะเสียดายที่เราจะต้องเก็บยอดเงินไว้เยอะๆนะครับก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของตัวแอป Tap Coin ก็ยังจ่ายเงินปกติเหมือนเดิมนะครับใครที่ยังมีแอปอยู่ก็เล่นได้ปกติส่วนใครที่ยังไม่มีก็ไปดาวน์โหลดมาเล่นใหม่ได้นะครับใครสนใจก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ